ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะคะมีประชาชนที่ประสบวาตภัยถูกพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนได้รับความเสียหายได้กล่าวขอบคุณทหารชุดบรรเทาสาธารณภัยกองพลฐานมาที่สามโดยกองพันฐานมาที่แปดกรมฐานมาที่เจ็ดค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาในการจัดกำลังพลเข้าดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนที่ถูกพายุฤดูร้อนพัดหลังคาปลิวหายจากตัวบ้านที่บ้านของนางเสวยลุมดีอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบเก้าหมู่หกตำบลโนนสำราญอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสำราญสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายที่ถูกพายุพัดเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาได้จัดกำลังพลเข้าทำการซ่อมแซมบ้านที่ได้รับความเสียหายทั้งหลังสองหลังนะคะและยังมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายบางส่วนกว่าห้าสิบหลังคาเรือนโดยแรงลมค่ะได้พัดหลังคาบ้านเรือนประชาชนคอกสัตว์ยุ้งฉางของชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง สำหรับที่จังหวัดนครราชสีมานะคะมีพื้นที่ประสบวาตภัยรวมสิบเอ็ดอำเภอสิบแปดตำบลสามสิบสามหมู่บ้านมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่าร้อยหลังคาเรือนค่ะซึ่งการช่วยเหลือของหน่วยทหารก็สร้างความดีใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมากเดี๋ยวเราไปฟังเสียงชาวบ้านกันค่ะ
ลูกหลานที่มาช่วยเหลือทำทำมุงหลังคาให้ก็ขอให้ อยู่ดีมีแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอยู่ไปตลอดปลอดภัย เป็นเจ้าเป็นนายค่ะไปตลอดหลอดฝั่งสาธุเจริญเจริญทุกคนทุกคนเด้อ